สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Fisch นะครับผม เมื่อคืนนี้ map Fisch ก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ อัปเดตอะไรมาบ้าง อัปเดตโซนใหม่นะครับผม จะมีทั้งหมด สี่ โซนเนาะ จะเป็นโซนที่เป็นอยู่ในเมืองน้ำแข็ง อันนี้ก็ไปมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตกปลานะ นี่จะมีโซนนี้ แล้วก็มีโซนนี้ นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตกเหมือนกัน ไปมาแล้ว ไปสำรวจมาแล้ว ไปปีนเขามาแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ตกมากเท่าไหร่ นี่ก็มีตกมาบ้างนิดหน่อย อันนี้จะอยู่ไม่ค่อยสูงมากก็เลยแอบไปตกบ้างละนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บตกที่หลังเนาะ แล้วก็มีเบ็ดใหม่หกเบ็ดนะ นี่เบ็ด นี่นะมีเบ็ดนี้หนึ่งเบ็ด อันนี้เบ็ดที่สอง อ่ะเบ็ดที่สาม อ่ะเบ็ดที่สี่ อ่ะเบ็ดที่ห้า อ่าส่วนอันนี้เบ็ดที่หกนะครับผม พี่อาจจะไม่ได้เรียงตามนะว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนาะ อ่ะระหว่างนี้เราก็ไปโซนใหม่ก่อนละกัน โอเคขออนุญาตเสกเรือก่อนละกัน ไปคันนี้แหละ ไปเร็วที่สุดละ จะได้เร็วๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นเรือขาย skin นะ นี่สามารถเติมได้เลย ระหว่างขี่เรือเดี๋ยวก็ดู game pass ไปก่อนก็ได้นะว่ามีอะไรเพิ่มมา อ่านี่นะ เกาะใหม่นะ นี่เราออกไปจากเกาะแรก นี่นะชื่อเกาะใหม่ ส่วนโค้ดก็พิมพ์ตามชื่อเกาะใหม่ได้เลย ไม่ต้องเว้นวรรคนะ N ใหญ่ E ใหญ่นะ ไม่ต้องเว้นวรรคพิมพ์ติดกันเลย จะได้ของ แต่ว่าของไม่ดีหรอก ไม่ต้องเติมก็ได้ อ่ะ ระหว่างทางก็ดู game pass ไปก่อน ของเสีย Robux อ่ะ ก็จะมีนี่ skin เบ็ดหนึ่งสองสามสี่นะ มีสี่ skin เบ็ดนะ ที่เป็นแบบ Limited Edition แล้วก็มีเรือสามลำ อ่ะ นี่สามลำ อันนี้หมดแล้ว อันนี้แบบเป็นจำกัด เห็นไหมนี่ลำนี้มีจำกัดนะ สองหมื่นลำ คนจัดไปหมดแล้ว ส่วนพวกนี้ไม่จำกัดซื้อได้เรื่อยๆ อีกอันนึงก็จะเป็น อ๋อ แบบแพ็ค สามารถเติมแล้วได้หลายอย่างเลยนี่ ได้เซิร์ฟเวอร์คูณ ได้เบ็ด ได้เรือ เซิร์ฟเวอร์คูณหนึ่งชั่วโมงคูณสามสิบสอง แล้วก็มีทุ่น ทุ่น ทุ่นสามแบบ โอเค ใคร Robux เหลือจัดเลยนี่ จัดแบบนี้เลยดีกว่า คุ้มกว่า ถูกกว่า โอเค ระหว่างที่เราดู game pass มาเราก็ถึงแล้วนะ นี่คือหน้าทางเข้าของเกาะนะ เราก็ทำการขี่เข้าไปเลย แล้วเราก็จะ warp ไปอีกที่หนึ่ง warp ไปใกล้เกาะขึ้น โอเค นี่มาแล้ว เราก็ขี่ต่อไปอีกหน่อยนึง เรา warp มาแล้วนะ ถ้าเกิดเราจะออกเราก็ขี่ไปตรงนี้นะนี่ มันจะเป็นอุโมงค์ทางออกให้ จะเป็นเหมือนทางเข้าแหละ อันนี้เราจะไปที่เกาะ อาจจะมีน้ำแข็งเยอะหน่อย ต้องระวังระวัง มันจะเป็นแบบน้ำแข็งอะภูเขาน้ำแข็งอะภูเขาน้ำแข็งหิมะอะลองมาปีนดูกันยัง นี่ บนยอดนู่นอย่างสูง บอกเลยว่าสูงมาก ถ้าใครเล่นเมื่อคืนอะตอนที่เขาอัปเดตมาใหม่อาจจะขึ้นยากหน่อย แต่ว่าตอนนี้เขาอะได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาละ แบบทำให้สามารถขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิม อ่านี่คือจุด save นะ สามารถคุยแล้วก็ save จุดเกิด เวลาเราตายหรือว่ายังไงเราจะมาเกิดตรงนี้อ่ามีร้านค้าอ่ะนี่นะเบ็ดอันแรกนะอยู่ตรงนี้นะครับผมเบ็ดอันแรกอยู่ตรงนี้ สองหมื่นห้าพัน สามารถซื้อได้เลยอันนี้พี่ซื้อไปละแล้วก็ที่สำคัญก็นี่นะตรงเด็กหนุ่มคนนี้นะมีถังออกซิเจนนะเกมนี้จะมีถังออกซิเจนเพิ่มมาจะมีทั้งหมดสี่ สี่ถังนะ แต่พี่อันนี้พี่ใส่สีเหลืองอยู่อยู่คือถังที่อยู่บนยอดเขาสูงสุดเพราะว่าพี่เคยขึ้นไปมาแล้วรอบนึงอันนี้จะอยู่ได้นานที่สุดแล้วนี่อันนี้ก็เป็นระดับเริ่มต้นซื้อไปได้เลยซื้อใช้ไปก่อนเดี๋ยวพาไปปีนเขาแล้วก็พาดูเบ็ดต่างๆด้วยเนาะแล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีที่ตกปลาไม่เหมือนกันเวลาเราขึ้นไปมันก็จะปลดโซนให้ปลดโซนให้เราตกปลาถ้าเกิดเราตกข้างล่างเนี้ยมันจะเป็นปลาทะเลธรรมดาอ่ะระหว่างทางเราก็เดินตามทางนี้ไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรถ่ายถังออกซิเจนให้เรียบร้อยเดินเดินเดินปีนไปตรงนี้ยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่มันจะมีช่วงหิมะถล่มด้วยมันจะมีโทเทมใหม่ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงเพราะว่ามันต้องอยู่สูงอะโทเทมใหม่อะมันอยู่สูงมากเดี๋ยวจะพาไปดูจุดซื้อเบ็ดต่างๆด้วยเนาะเราเจอไปแล้วคันหนึ่งเนาะต่อไปเดี๋ยวพาไปดูคันที่สอง ระหว่างนี้ก็เดินเดินเดินขึ้นไปแล้วก็มี pickaxe ด้วยแต่ว่าเราต้องไปซื้อ pickaxe ข้างบนก่อนนะมันมี pickaxe ขายอยู่ นี่ pickaxe นี่ pickaxe เอาไว้ขุดได้ ถ้าเกิดเราซื้อ pickaxe แล้วนี่อันนี้ไออันนี้คือถังไว้เติมออกซิเจนนะถ้าเกิดจะหมด ตอนนี้ไม่มีอะไรนะมีให้แก้เก็บแร่หินเฉยๆแร่หินมันจะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงไอเด็กหนุ่มคนนี้ที่ก่อนละกันอาจจะขัดใจหน่อยเพราะว่ามันช้ามากอะแบบนี้มันวิ่งไม่ได้อะ ก็เดินไปขึ้นไปเรื่อยๆโอเคถึงชั้นแรกละพอเรามาถึงชั้นนี้มันน่าจะปลด โซนให้เราตกปลาแล้วแหละตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ก็จะมีที่ตกปลาก็สามารถตกได้เลยตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆตกได้แล้วอันเนี้ยนี่ก็จะเป็นจุดตกปลาใหม่อีกจุดหนึ่ง โอเคได้เพชรด้วยอันนี้ก็สำคัญนะตกเก็บไว้มันจะอยู่โซนนี้ตกเพชรเก็บไว้เม็ดหนึ่ง เก็บไว้ตกเก็บไว้โอเคแล้วทีนี้เราก็ขึ้นต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะขึ้นต่อไปขึ้นต่อไป ตอนนี้มันยังไม่มีอากาศหนาวเท่าไหร่มันยังไม่มีแบบอุณหภูมิในร่างกายนะยังไม่ถึงชั้นถ้าสูงมากๆอ่ะแล้วก็อย่าลืมซื้อ glider มาด้วยนะ glider อันนี้เป็น glider อันรุ่นใหม่นะมันอาจจะดีกว่าเดิมน้องๆต้องซื้อ glider นี้ติดตัวมาด้วยที่เป็น glider แบบอันเริ่มต้นอ่ะเนี่ยอันอย่างเงี้ยอันเก่าๆอ่ะที่มันอยู่ในถ้ำอ่ะนี่เนี่ยที่เป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ย glider เล็กๆอย่างเงี้ยอย่าลืมซื้อติดมาด้วยนะต้องใช้นะถ้าเรามาเล่นใหม่อ่ะเนี่ยอันเนี้ยต้องใช้เมื่อวานเนี้ยตอนที่มันอัปเดตตอนสองทุ่มใช่ไหมตรงเนี้ยยังไม่มี ต้องบินข้ามเอาแล้วพลาดตรงเนี้ยหลายรอบมาก เวลาล่อนล่มเนี้ยบางทีมันกางไม่ติดอ่ะ ตกพอตกแล้วเราต้องไปเริ่มใหม่ตลอดทุกครั้งเลยนะ อันตรายมากเมื่อคืนแต่ว่าเขาปรับอัปเดตมาให้ กระโดดข้ามง่ายขึ้นกว่าเดิมละอ่ะนี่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 ถึงตรงนี้แหละอันนี้จะเปลี่ยนโซนใหม่แล้วนะโซนเนี้ยจะมีอุณหภูมินะเห็นปะทางซ้ายจะมีอุณหภูมิทางขวาจะเป็นออกซิเจนถ้าเกิดออกซิเจนหมดหรืออุณหภูมิหมดก็คือม่องม่องเท่งโอเคเราขึ้นมามันจะมีทางแยกสองทางเนาะถ้าเกิดเราจะไปต่อขึ้นยอดเราต้องไปทางขวาถ้าเกิดเราจะมาซื้อของเราต้องมาทางซ้ายนะเหมือนมาเติมมาเติมมาเติมพลังงานนะสมมุติว่าถ้าเกิดเราหนาวเกินไปเราก็เข้าเข้าใกล้กองไฟมันก็จะเติมให้เห็นปะมันก็จะเติมให้ถ้าเกิดออกซิเจนจะหมดแล้วก็มาคุยกับไอ้ถังนี้มันก็จะเติมให้อันนี้ก็เป็นจุดซื้อเบ็ดอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่เบ็ดสามหมื่นห้านี่เบ็ดสามหมื่นห้าอันนี้พี่ซื้อไปแล้วนะก็สามารถเติมได้นี่ถังออกซิเจนใหม่ สามพันห้าร้อย นะแล้วก็มี pickaxe นี่ก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้ซื้อไปเลย ห้าพัน ถังนี้ก็ สามพันห้าร้อย ใช้รุ่นนี้จะดีกว่าสีเหลืองดีขึ้นมาหน่อยดีกว่าอันล่าง มันจะไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็มีที่ดึงคันโยกด้วย ที่ดึงคันโยก เราต้องเอา pickaxe อะมาทุบน้ำแข็งตรงนี้ เพื่อไปดึงคันโยก คันโยกจะมีทั้งหมดหกอันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาบอกจุดละกัน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไป ไปต่อขึ้นต่อ เออ พี่ลืมไปว่าพี่เคยขึ้นไปบนยอดแล้วมันมีเสื้อกันหนาวนี่ป่ะ ถ้าขึ้นไปสูงๆมันจะมีเสื้อกันหนาวให้เราใส่ แล้วทีเนี้ยเราจะไม่หนาว อุณหภูมิเราจะไม่ลดเลย จะทำให้เราขึ้นไปบนยอดง่ายขึ้น ในถ้ำนี้ก็เป็นที่ตกปลานะ นี่เป็นที่ตกปลาเหมือนกัน นี่เป็นที่ตกปลา เข้าไปในนี้เลยถ้ำนี้ โอเค อันนี้จะบอกไว้ก่อนนะ อันนี้จะมีคนอยู่ตรงนี้สามารถคุยแล้วได้แร่เขียวนะ อ่ะ บอกไว้เป็นรอบๆก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีเนาะ เวลาหาหินทั้งสี่ก้อนเนาะ อ่ะ จำไว้นะถ้ำนี้จะมีหินเขียวอยู่ เราคุยแล้วมันจะให้หินเขียวเรามา โอเค เดี๋ยวขึ้นต่อขึ้นยอดต่อ ข้อควรระวังนะ น้องๆต้อง เติม เติม อ่าเขาเรียกนะ อุ่นอบอุ่นร่างกายให้พร้อม แล้วก็ออกซิเจนให้เต็มนะ ไม่งั้นอ่ะ เดี๋ยวไปไม่ถึง อ่ะ จริงๆตรงเนี้ย ไม่มีทางเดินแบบนี้นะเมื่อคืนอ่ะ ตอนนี้มันอัปเดตตอนสองทุ่มอ่ะ ตรงเนี้ยไม่มี เราต้องปีนก้อนหินแล้วก็โดดล่อนกันมา อันตรายมาก แต่ว่าพอเมื่อประมาณเที่ยงคืนเขาก็แก้ใหม่มั้ง มันทำให้มีทางเดินข้ามไปมาได้ อ่า แล้วนี่ก็ที่ที่ซื้อเบ็ดใหม่นะ แต่ว่า ตอนเนี้ยพี่ละลายน้ำแข็งแล้ว ละลายน้ำแข็งไปแล้ว มันก็เลยสามารถซื้อได้เลย สามหมื่นห้าพัน เบ็ดเนี้ย ต้องใช้เพื่อนสองคนในการช่วยนะ ต้องหาเพื่อนมาด้วย เดี๋ยวมาสอน ไปก่อน ขึ้นไปบนยอดก่อน แนะนำจุดก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องการปลดล็อกเดี๋ยวสอนอีกทีนึง ช่วงแรกๆมันก็อาจจะมายากหน่อยนะ เพราะว่า ถังออกซิเจนเรากับ อุณหภูมิเราจะลดเร็วเร็วมากเลย เพราะว่าเพิ่งเล่นใหม่อ่ะ มัน มันของยังไม่ค่อยฟูไง มันอาจจะน้อย อ่ะ เราถึงทางนี้ใช่ไหมสะพานนี้มันจะมีโทเค็นขายอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ แวะก่อนแวะไป นี่จะมีโทเค็นขายตรงนี้ มันเป็นโทเค็นใหม่ โทเทม โทเทมใหม่นี่ สามารถซื้อได้อันละแสนห้า โอเค นี่อันละแสนห้านะครับผม นี่จุดเกิดโทเทม เผื่อใครจะแวะซื้อ โอเค ไปต่อ ถ้าเป็นออกซิถังออกซิเจนรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองอ่ะไม่ควรแวะอะไรเลยนะ ควรวิ่งไปอย่างเดียวเลย อย่า อ้าวตก แย่ละงี้ โอเค เดี๋ยวพี่หาทางขึ้นไปก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็ปีนเขากลับขึ้นมาใหม่แล้วนะ นี่ก็คือตรงที่ซื้อโทเทมนะ นี่ เราก็เดินข้ามสะพานมาแล้ว มาวิ่งใหม่ ต้องระวังให้ดีนะ อย่าพยายามอย่าตกเด็ดขาดเลย ถ้าเกิดตกเราต้องเดินใหม่ ใช้เวลานานมาก เมื่อกี้พี่ทำอะไรไม่รู้อยู่ดีก็เดินตกไปเลย อ่ะ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ มีที่ร่อนแล้วมันก็เลยไวขึ้นนิดนึง ที่ร่อนนี้จะซื้อได้ด้านบนสุดนะ ยังไงก็ให้น้องๆขึ้นไปบนสุดก่อน แล้วค่อยทำอย่างอื่น ขึ้นไป save จุดเกิดด้านบนก่อน โอเค ตรงนี้แหละทุกคน พอถึงตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องรีบเดินข้ามไปฝั่งนู้นให้ไว ตรงนี้ยังไม่มีอะไร แค่เน้นเดินอย่างเดียว เกมนี้มันมันวิ่งไม่ได้นะ มันรู้สึกขัดขัดหน่อย ขัดขัดใจหน่อย เวลาเราเล่นแบบอื่นแล้วมันวิ่งได้ แล้วพอมาเล่นแบบนี้มันวิ่งไม่ได้แล้วมันรู้สึกมันเหนื่อย โอเค สมมุติว่าเราเข้าลอดใต้อุโมงค์มา มันจะมีทางเข้าตรงนี้อีกทางหนึ่งอ่ะ เป็นถ้ำเล็กๆ ถ้ำหิมะ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อเบ็ดอีกอันหนึ่งนะ นี่จะเป็นที่ซื้อเบ็ด เบ็ดคันหกหมื่นห้านะตรงนี้ เราก็ต้องละลายน้ำแข็งแล้วก็โยกคันโยกให้ครบหกอัน ถ้าเกิดคนไหนยังไม่ได้ยกคันโยกอ่ะมันจะมันจะเป็นตุ่มสีดำมันจะเป็นจุดสีดำนะมันจะเป็นจุดสีดำถ้าเกิดใครปลดหมดแล้ว อันนี้จะเป็นคันโยกอันสุดท้าย เราต้องไปเก็บอันอื่นให้หมดก่อนทั้งห้าจุดแล้วก็มาโยกอันนี้อันสุดท้ายนี่จะมีเบ็ดให้ซื้อตรงนี้เออโอเค เดี๋ยวมาสอนเดี๋ยวมาสอนหาคันโยกด้วยเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีนึงไปแค่บอกที่เฉยๆว่าตรงไหนมีอะไรเนาะ อัปเดตนี้อ่ะแล้วก็โดดไต่เขาออกไปแล้วก็กลับมาเส้นทางหลักเหมือนเดิมเนาะเดินต่อไป อันนี้คือถังออกซิเจนแบบรุ่นที่ดีที่สุดแล้วก็เสื้อกันหนาวมันเลยทำให้เราแบบ ทนไง เห็นปะแทบไม่ลดเลยขนาดแวะแล้วด้วยนะเนี่ยขนาดแวะกลางทางด้วยนะมันเลยไม่ลดถ้าเกิดคนที่ปีนใหม่ๆคือแบบ โหลุ้นระทึกอะอ่ะกระโดดข้ามไปเลยก็ได้ เออ เราล่อนข้ามไปเลยอ่ะตรงนี้ก็ต้องปีนปีนเนินสามเหลี่ยมนี่เนาะแล้วก็กระโดดล่อนไป โอเคเห็นปะได้ละ อันนี้คือทางที่ไปต่อนะถ้าเกิดไปทางขวานี่ไปต่อสมมุติเราขึ้นตรงนี้มาใช่ไหม ทางขวาไปต่อแต่ทางซ้ายคือที่ซื้อของที่ซื้อของเติมไฟ จำไว้เลยว่า ซ้ายเนี่ยเน้นล่อชีวิตก็คือเติมไฟเติมออกซิเจนนะทางเลี้ยวซ้ายอ่ะ อ่ะมันจะมีเต็นท์คนอ่าสังเกตดูมันจะมีเต็นท์คนสังเกตดูมันจะมีไอ้ราวเนี่ย แสดงว่าเดินไปได้ อ่ะฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะเราก็ขึ้นไปด้านบนเลย อ่ะตรงนี้จะมีที่เติมไฟอ่าเติมอุณหภูมิ เติมออกซิเจน นี่แล้วก็มีเบ็ดตรงนี้ด้วยนะครับผม เบ็ดคันนี้ราคาสามแสนนะ เบ็ดสามแสน อ่าใครมีเงินก็จัดได้เลยสายสะสม แล้วก็มีถังออกซิเจนรุ่นรุ่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นถังสีแดงอันนี้คือถังที่สามแล้วนะ ถังนี้จะอยู่ได้นานขึ้นออกซิเจนจะอยู่นานแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกอีกหน่อยนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปฝั่งนู้นสิ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น อ่ะตรงด้านเบ็ดนะตรงด้านเบ็ดนี่ซื้อเบ็ดเสร็จขึ้นมาด้านบนหรือว่าไม่ซื้อเบ็ดก็ได้ ขึ้นมาด้านบน ตรงนี้จะมีของดีขายอยู่ เจ็ดพันนะตรงนี้จะมีของขาย เจ็ดพัน นี่ตรงนี้นะมันจะอยู่ในกล่องนี้นะมันจะมองไม่เห็นมันจะอยู่ในกล่องมันซ่อนอยู่ มันก็คือเสื้อนั่นเองเสื้อกันหนาวนะที่พี่ใส่อยู่เนี่ยพอใส่ปุ๊บแล้วอุณหภูมิจะสามสิบเจ็ดตลอดเราจะไม่มีวันหนาวเลย เนี่ยคือตัวที่พี่ใส่อยู่ เจ็ดพัน นะอยู่ในนี้ เนี่ยซื้อได้เลย แล้วเราก็กลับ กลับเส้นทางหลักก่อนเราซื้ออะไรเสร็จแล้วเติมไฟเสร็จซื้อเบ็ดซื้อถังออกซิเจนเติมไฟเติมออกซิเจนเสร็จแล้วเราก็ไปต่อ เห็นไหมมันจะมีทางเดินขึ้นไปทางนี้ก็คือ ตรงขึ้นไปเลย เราจะไปให้ถึงยอด การอัปเดตนี้ ใครเอาร่มมาก็กระโดดล่อนล่อนล่อนไปแล้วกันมันจะได้ไว เพราะรู้สึกว่าเดินมันช้า แล้วก็โดดปีนขึ้นไปเรื่อยๆปีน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  อัปเดตมาใหม่ๆโอ้โห เล่นยากมาก ปีนยากมาก ตกเขาเป็นสิบรอบอะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่ามันมันเดินวนอะภูเขาอะมันเดินวนอะเนาะ เวลาใครขึ้นก็ต้อง อ่า เดินดูดีๆแล้วกัน อาจจะหลงทางได้นะ ตกเขานี่ซวยเลย หลงยัง หลงทางยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดตกเขานี่โหยังซวยอะ ตรงนี้มีถ้ำถ้ำไว้ตกปลาด้วยนะ นี่ สมมุติเราขึ้นมาใกล้จะถึงแล้วแหละ ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะใกล้ถึงยอดแล้วเลยเนาะ มันจะมีถ้ำเข้าไปตกปลาอยู่ จะเป็นโซนใหม่เอาไว้ตกปลาได้ ตรงนี้เนาะ ใครจะแวะตกปลาเก็บสะสมปลาก็แวะตกได้ แต่เรากลับเส้นทางหลักก่อน เดี๋ยวกลัวหิมะถล่ม เวลาหิมะถล่มอ่ะต้องระวังด้วยนะ แนะนำว่าอย่าปีนเขาตอนหิมะถล่ม เพราะว่าถ้าเกิดเราโดนหิมะเราจะกิ้ง กิ้งตกเขาเลย มาเหมือนมันเวลาโดนหิมะมันจะสตันเราสี่วิ แล้วตัวเราจะแข็งทื่อเลย โอเคทุกคนเราก็จะมาถึงแล้วนี่นะ เราถึงแล้วนะ มาถึงอย่างแรกที่ทุกคนต้องทำก็คือ วิ่งไปเติมถังออกซิเจนก่อน เพราะว่าขึ้นมา น่าจะใกล้ตายแล้วแหละ เติมถังออกซิเจนก่อน นี่ อันนี้คือถังถังที่ดีที่สุดนะ สองหมื่นห้าพันนะ แอด เนี่ย adventure เนี่ย adventure ออกซิเจนเนี่ยซื้อก่อนเลย แล้วก็ซื้อนี่ล่ม glider นี่ซื้อเลย ใครยังไม่มีก็ซื้อเลยดีดี นี่สมมติว่า ซื้อไฟด้วย อ่า เติมไฟ หลังเต็นท์นี้ก็จะเป็นที่ save นะ save จุดเกิดนะ อ่า นี่ save จุด spawn นี่ สามารถคุยได้เลย เผื่อเราขี้เกียจปีนเขาอีกแล้วก็คุยเนี่ย เราก็เสียเงินให้มันสามสิบห้าบาท มันก็ save เนี่ย มันจะหักเงินเราไปแล้วมันก็ save อะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราตายหรือว่าเราเข้าเกมมาใหม่เราก็จะเกิดบนยอดนี้แหละ นี่นะครับผม นี่ก็เป็น แท่นหินสี่หิน เราต้องไปหาหินทั้งสี่มาใส่ เดี๋ยวพี่ทำคลิปสอนเนาะ ถ้าเปิดแล้วจะได้อะไร เดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะ นี่ หินสีแดงก็อยู่นี่ อยู่ใกล้ๆ แต่มันต้องไปทำ quest แยกก่อนนะ มันจะซื้อเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ไปสอนกดปุ่ม มันจะกดแค่ห้าปุ่มอะในเกาะห้าเกาะ แล้วเราถึงจะซื้อหินแดงได้ ส่วนหินสีต่างๆเดี๋ยวพี่พาไปดูนะ ในคลิปต่อไป เดี๋ยวพาไปดูว่าถ้าเกิดเราเอาหินใส่แล้วเราจะไป เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดเอาหินใส่แล้วอ่ะมันจะได้อะไร บางคนอาจจะสงสัยเดี๋ยวพี่พาไปดู ในอัปเดตนี้ที่เขาทำมา อาจจะยุ่งยากหน่อย แค่ปีนเขาก็โอ้โหเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ ถ้าคนเล่นใหม่อะ โอเค เราก็เดินมาทางนี้นะ นี่ ตรงข้าม ตรงข้ามที่เราซื้อของ ตรงนี้มันจะมี มันจะมีเหว แล้วก็ล่อนล่มลงไป ล่อนไป อ่ะ ล่อนแล้วก็อ้อมไป มันจะมีน้ำแข็งย้อยอยู่ตรงนี้นะ นี่มันจะมีน้ำแข็งย้อย แล้วเราก็ลงไป มันจะมีที่เดินให้อยู่ โอเค นี่ ลงมาตรงนี้ปุ๊บ นี่ ตรงนี้ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เอาหินทั้งสี่ใส่อะตรงเนี้ยมันจะยัง มันจะยังปิดอยู่ มันจะเป็นเหมือนรูกุญแจ เหมือนเป็นประตูกุญแจเนาะ มันจะยังเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่หินทั้งสี่ก้อนเสร็จแล้ว เราก็สามารถมุดลงไปได้เลย โอเค ลงมาแล้วก็ประมาณนี้ นี่ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ แค่ลงมาซื้อเบ็ดเฉยๆ อันนี้ก็คือเบ็ดคันที่หกเนาะ ครบพอดี หกคัน อัปเดตนี้ นี่ มาซื้อได้ หนึ่งล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่น ซื้อได้มาซื้อได้ ใครสนใจมาซื้อเลย นี่เบ็ดก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่เบ็ดหน้าตาประมาณนี้ นะให้ดู status อีกรอบหนึ่งนี่นะครับผม status เบ็ด ล่อปลา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก อันนี้อาจจะต้องรีเฮสตี้ใส่พี่ก็ไปรีเฮสตี้มาแล้ว แต่โชคเยอะมาก control หลอดกว้าง แล้วก็ resilient ก็คือลดอาการปลาดิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดี รับน้ำหนัก infinity อันนี้ก็ดี แต่ว่า passive ในเบ็ดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้นะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มได้ พี่ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่า มันจะได้อะไรเพิ่ม เพราะว่าเบ็ดมันแพงมากเลยนะ โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ อัปเดตนี้คร่าวๆ ส่วนเรื่องการหาหินกับดึงคันโยก เดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้แล้วกันเนาะ สามารถ อ่า สามารถไปติดตามดูกันได้ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ไปละ บ๊ายบาย